มาครับเพื่อนๆนะครับผม Iiwake Maybe ซิงเกิล13 BNK48 มาแล้วนะครับผม โชว์ครั้งแรกจากงาน จะเป็นอย่างไร นำทีมในน้องแพนเค้กนะครับผม center มาแล้วยืนเรียงกันแล้ว มาแล้วจ้า ไปครับผม ว้าว สไตล์สีชุดเหมือนชุด leader สดใส
เท้าที่เคยมาขี่ประจำที่เคยมาขี่ประจำที่วิ่งไปตามแรงลมที่วิ่งไปตามแรงเท้าเท้าก็ที่เคยไปเห็นเพียงแต่ช่วงกาย
ยืนคู่กันเลยกับ น้องฟอนโอ้พันย่าน่ารัก
เรื่องตามสายลมที่มันพัดพารู้ไหมช่วงวันหยุดวันนั้นช่วงวันหยุดวันนั้นแต่พอไม่ได้พบเธอก็ไม่ได้เจอกันก็จะคิดก็จะเธอมีแต่เรื่องของเธอ ทุกๆเวลาแค่คำว่าเพื่อนใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ ตอนนี้
เล่นคำดีนะ
อยากจะเจอเธอเลยได้ไหมอยากเจอเธอแล้วจริงๆจะทำไงดี
ใช่หรือไม่ใช่ ของน้องแอลน่ารักมาก
Maybe Maybe ก็อาจจะชอบเธอเขาแล้วละสิ มองท้องฟ้าไม่เจอไหมเขาที่ลองลอยเพียงสักนิดก็ไม่มี Maybe Maybe ก็อาจจะชอบเธอชอบเธอแล้วละสิ รู้ดีอยู่รักเธอเขาแล้วยังไม่เคยยอมรับสักที Iiwake Maybe
สวยงามสวยงาม
นานที่ตรงหน้าต่างห้องเรียนตรงหน้าต่างห้องเรียนลอยปลิวจะลอยปลิวจะไหว
โอ้โหจีจี้
ไกลฉันแอบเฝ้ามองเห็นเธออยู่สักมุม ดูโตขึ้นดูแล้วเป็นผู้ใหญ่เธอในช่วงวันหยุดวันนั้นในช่วงวันหยุดวันนั้นทำอะไรหรือเปล่าทำอะไร
จีจี้น้อย ไปกันนั่นแหละ น้องเจนวี่ เพลินเพลง
แต่คำพูดซ้ำๆจนยังไงไม่รู้จนต้องย้อนไป
งดงาม
ผมเธอสั้นๆไปตัดมาตอนไหน ใช่หรือไม่ใช่ก็แทบไม่รู้
ผมเธอสั้นๆไปตัดมาตอนไหน <laughs> จะรู้ว่าไม่รู้
มองแอบมองเธออยู่เสมอจากที่ตรงนั้นไกลๆคอยเฝ้ามองดู
เนื้อเพลงน่ารัก เขาเล่นคำนะเพื่อนๆ
Maybe Maybe แต่ยังไงฉันก็ไม่กล้าอยู่ดีแม้จะเริ่มมีบางสิ่งคล้ายๆเมื่อมันเข้าใกล้ความจริงขึ้นทุกที Maybe Maybe แต่ยังไงฉันก็ไม่กล้าสักที
ปังปัง
ขอเป็นแบบนี้ตลอดไปแค่รักเขาครั้งเดียวก็ยังดี Iiwake Maybe
เสน่ห์ดนตรีเพลงนี้คือเกากีตาร์
ก็มันทั้งรักก็มันทั้งตึงจะทำอะไรได้บ้างไหมช่วยทีก็มันทั้งรักก็มันทั้งชังฉันทรมานแบบนี้ชอบเธอนะชอบเธอนะชอบเธอนะ
สดใสครับแพนเค้กชอบเธอนะ
เธอคนนี้เธอคนดีชอบคนนี้ชอบจริงๆรู้ไหม
ชอบคนนี้
Maybe Maybe แต่ยังไงฉันก็ไม่กล้าอยู่ดีแม้ใจเรามีบางสิ่งคล้ายๆเมื่อมันเข้าใกล้ความจริงขึ้นทุกที Maybe Maybe แต่ยังไงฉันก็ไม่กล้าสักที ขอเป็นแบบนี้ตลอดไปแค่รักเขาครั้งเดียวก็ยังดี Iiwake Maybe
ผมชอบ intro เพลงนี้ว่ะ เมโลดี้มันเพราะดี ดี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 เนี่ย โอ้โห จบไปแล้วสำหรับโชว์ First Performance นะครับ ซิงเกิล 13 BNK48 นำทีมโดยน้องแพนเค้กโอ้โห ร้อนมาก